หรือถ้าเราไม่อ่านซูเราะห์พวกนี้เราจะอ่านลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละอีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วเราก็อ่านซุบฮานัลลอฮ์33อัลฮัมดุลิลละห์อีก33อัลลอฮุอักบัรอีก33หรือ34ก็ได้ถ้าใครอ่าน34ก็ต้องไม่ต้องว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละเข้าใจนะ เพราะอัลลอฮุอักบัรนี่เขาว่าให้ว่าได้สองอย่างถ้าเราว่า34ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ที่เรานับอ่านอีกหนึ่งครั้งเพื่อให้ครบ100ไม่ต้องว่า แต่ถ้าเราว่าอัลลอฮุอักบัรครั้งสุดท้ายเพียงแค่33ให้เราว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละฮ์ละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุอะลากุลิชัยอินกอดีรตอนนี้เราว่ากันครบไหมครับว่าไหม ว่าอ้าวใครว่าบ้างไม่ว่าบ้าง มีไหมครับ น่าเสียดายนะคนที่ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละฮ์แล้วอย่างละ33ไม่ครบนี่น่าเสียดายมากเลย นะ พี่น้องเคยรู้ไหมสรรพคุณมันมีอะไรบ้าง อย่างในหะดีษบทเนี้ย ใครที่ว่าหลังละหมาดเป็นประจำเลยนะ อัลลอฮ์จะทรงลบล้างความผิดให้ ต่อให้ความผิดนั้น จะมากมายเท่ากับ ฟองของอะไร ฟองที่มันเกิดขึ้นในทะเลเวลาขึ้นมันซัดมาซัดมาเป็นฟองฟองอ่ะนะ นั่นน่ะต่อให้มันเยอะเท่ากับฟองน้ำที่อยู่ในทะเลไม่ใช่ฟองน้ำที่เราใช้ซับน้ำนะ ฟองอากาศนะครับที่มันอยู่ในทะเลนะเยอะขนาดนั้นอัลลอฮ์ก็ลบล้างให้ได้หมดแต่ขอให้เราว่าอะไร เนี่ยว่าอย่างละ33ให้ครบทุกครั้งหลังละหมาด ไม่ใช่เดือนละครั้งนะว่าทุกวันพอละหมาดซุบฮ์เสร็จว่า ซุฮรีอัสรีมักริบอิชาว่าเป็นประจำประจำแบบนี้ใครที่ว่าจนติดเป็นนิสัยอัลลอฮ์ก็ยินดีที่จะลบล้างความผิดให้ทั้งชีวิตเลยดีไหมดีไม่ใช่มีเพียงแค่ลบล้างความผิดให้นะ อ้าวตอนนี้พี่น้องของเราก็เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์กัน ใช่ไหมครับเขาเสียสตังค์เท่าไหร่ ฮะ อย่างกระจอกกระจอกเลย 170,000นะครับ 160,000นี่ไปอยู่นู่นเลยมะลาไปไหนตาไหนนน วันศุกร์ถึงจะได้มาหรือมาซุโบฮ์ก็อยู่ยันบ่ายยันอาซัดแล้วก็ไม่ต้องกลับแล้วอ่ะ นั่นเขาอยู่กันไกลๆ 160,000อ่ะ 160,000 170,000อ้าว 180,000ก็ยังพอจะใกล้หน่อย ยังพอเดินไหวกิโลครึ่งกิโล ใช่ไหมครับถ้าจะไปแบบไฮโซ 220,000 250,000นู่นน่ะขึ้นไปละหมาดชั้นบนสุดมองมาเห็นกาบะข้างล่างอ่ะนะเอาแบบนั้นไหม 250,000เอาว่า โอ้โหสตังค์ไม่มีแล้วทำยังไงอ่ะ ความรู้สึกแบบเนี้ยหัวอกเดียวกับซอฮาบะซอฮาบะก็หัวอกเดียวกับเรา ทำมาหากินชักหน้าไม่ถึงหลังใช่ไหมพวกเราเนี่ย ลำบากยากจนข้นแค้นและจะให้ไปทำอะไรแบบนั้น มีซอฮาบะห์กลุ่มหนึ่งมาหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เจียวมาเลยนะครับรอซูลกำลังคุยอยู่กับซอฮาบะห์ แล้วก็ได้ยินเสียงคนข้างนอกเนี่ยเจียวอยู่รอซูลก็ถามเกิดอะไรขึ้น นะครับซอฮาบะห์ก็บอกอ๋อมีคนจนๆเนี่ยมาร้องทุกข์กับท่านมาปรับทุกข์กับท่าน รอซูลก็บอกมาเรียกเข้ามาดูซิเขามีอะไรเขาก็บอกว่ารอซูลครับซะฮาบะอะฮลุดดุซูรบิลอุจูร พวกเราคนจนเสียเปรียบคนรวยเขาเอาสวรรค์เอาผลบุญไปกินกันหมดแล้ว อันจริงไหม คนจนส่วนมากก็จะคิดแบบนี้ส่วนใหญ่จะคิดแบบนี้ ดูสิพอบริจาคที่นั่นคนนั้นให้พันคนนี้ให้หมื่นเราดูรายการโทรทัศน์ใช่ไหมเดี๋ยวโทรมาแล้วคนนั้นโทรมาแล้วคนนี้ทำเรา โทรไป200เนี่ย ฮะ อายเขา ของเราเรามีน้อยก็ไม่ พอเราจะบริจาคสัก500เนี่ยเฮ้ยค่าขนมลูกขนมหลานพวกนี้ล่ะ ค่าไปโรงเรียนล่ะค่ากับข้าวล่ะ ใช่ป่ะเราจะบริจาคอะไรทีนี่คิดหน้าคิดหลังไหมเราคิดแต่คนรวยๆอ่ะ ฮะ นึกจะโทร10,000นึกจะโทร20,000ได้ไหม ได้คนรวยเขาทำเขา สบายเลย เขาไม่ได้เดือดร้อนไม่ระคายเคืองขนหน้าแข้งเขาไม่ร่วง รอซูลก็ซอฮาบะห์มาบอกรอซูลครับคนรวยเขาเอาสวรรค์ไปกินกันหมดแล้ว ซะกาตเขาก็จ่ายได้ซอดากอฮ์เขาก็จ่ายได้ฮัจญ์เขาก็ไปได้อุมเราะห์เขาก็ไปได้ ญิฮาดเขาก็ทำได้ คนรวยเอาอะไรไปทำมีอะไรทำไม่มีไอ้คนจนมีอะไรทำไม่มีปัญญาทำรอซูลบอกแค่นี้ใช่ไหมที่จะมาบอกจะ มาร้องเรียนกับฉัน ซอฮาบะห์บอกนี่แหละแค่นี้ละที่หนักใจอยู่น่ะอย่างอื่นเราทำได้เหมือนพวกเขาละละหมาดเท่ากันบวชเท่ากันอะไรเท่ากันแต่พอเรื่องสตังเนี่ยเราสู้เขาไม่ได้คนจนบอกแบบนี้นะเราสู้เขาเรื่องสตังไม่ได้ รอซูลบอกเอาไหมล่ะ เดี๋ยวฉันจะแนะนำโปรแกรมให้อย่างหนึ่ง ถ้าพวกทั้งหลายเอาโปรแกรมนี้ไปทำแล้วนะ พวกท่านทั้งหลายที่ว่าจนทำอะไรไม่ได้เนี่ย ผลบุญของพวกหลายต่อไปนี้จะกวดคนรวยทันเลย จะกวดใคร กวดคนรวยๆที่เขาทำบุญมาเยอะๆๆน่ะเขาไปฮัจญ์ไปอุมเราะห์ไปแล้วไปอีกไปแล้วไปอีกผลบุญที่เขาได้มาเท่าไหร่ให้พวกหลายทำที่ฉันแนะนำนะ ผลบุญของพวกหลายถึงแม้จะไม่ได้ทำแบบคนรวยแต่รับรองว่าผลบุญต่อไปนี้จะกวดคนรวยทันเอาไหมเพื่อเป็นพวกเราเราเอาไหม ฮะ เอาเปล่าเอา แล้วฉันบอกแล้วเนี่ยอย่าไป อะไรนะ ไม่ใช่ไปบอกคนอื่นนะอย่าไปอะไรแค่อะไรล่ะ อย่าไปแค่อะไรล่ะแบบว่า เหมือนกับก็เรียกอะไรเด็กไม่ถูกภาษาไทย อย่าไปอวดคนอื่นนะว่าฉันได้นั่นแล้ว นะรอซูลให้เนี่ยอย่าไปอวดคนอื่นเขาโอ้ฉันได้มาจากรอซูลไม่ใช่รอซูลให้เหมือนกันหมดแหละแต่เห็นเป็นเพราะพวกท่านเนี่ยมาขอฉันเลยแนะนำโปรแกรมนี้ให้เอาไปทำนะครับครับครับเอาไปทำ พอไปทำในนี้ทำทำทำเข้าคนรวยแอบรู้ คนรวยแอบรู้เอาไปทำบ้าง คนจนมาอีกรอบหนึ่งแล้วรอซูลที่ท่านแนะนำไปกับฉันแล้วท่านบอกว่าอย่าไปอะไรอย่าไปหวงคนอื่นเขานะ คนรวยเขาเอาไปทำหมดเลยแล้ว รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้แต่ยิ้มตอนนี้ฉันก็ช่วยได้แค่นี้แหละใครขยันทำก็ต้อง ได้เยอะไปได้มากไปอัลลอฮ์ให้ความเมตตาของพระองค์ไม่เหมือนกันให้คนนั้นรวยให้คนนี้จนเป็นฮิกมาของพระองค์แต่ไอเรื่องอามัลอิบาดะห์นี่ใครทำเยอะก็ได้ เยอะถ้าท่านอยากได้เยอะท่านก็ต้องขยันทำให้เยอะกว่านี้ นะอย่าเอาความจนมาเป็นเหตุผลอ้างเพื่อที่เราจะได้อะไรเราบอกว่า อัลลอฮ์ไม่ให้เราเราก็เลยทำไม่ได้อัลลอฮ์ให้อย่างอื่นทดแทนอัลลอฮ์ให้อย่างอื่นทดแทนงั้นรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าที่ฉันจะแนะนำเนี่ยว่าซุบฮานัลลอฮ์33อัลฮัมดุลิลลาห์33อัลลอฮฺอักบัร34คนจนจะได้ผลบุญเท่ากับคนรวยที่เขาทำมาทั้งหมดเลย คนจนไม่ต้องไปอุมเราะห์คนจนไม่ต้องไปฮัจญ์คนจนไม่ต้องออกซะกาตคนจนไม่ต้อง แต่จะได้ผลบุญเท่ากับคนรวยที่เขาไปฮัจญ์ไปอุมเราะห์เขาจ่ายซะกาตเขาทำซะดะกอฮ์เขาญิฮาดเขาทั้งหมดเลยได้เท่ากับเขาเลยเสียเปรียบไหม จริงๆแล้วก็ไม่เสียเปรียบหรอกแต่พอคนรวยเขาเอาแบบนี้ไปทำมั่งเขาก็เลย แซงไปอีกต่อหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีก ฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยถ้าพี่น้องรู้ประโยชน์ตรงนี้นะ จะไม่ลุกจะไม่สะบัดก้นหนีไปไหนละต่อไปนี้พออัสสลามุอะลัยกุมเสร็จแล้วว่าซิกรุลลอฮ์เสร็จแล้วอย่างละ33มันใช้เวลาเยอะไหม ไม่เยอะเลยใช่ไหมครับเต็มที่2นาที3นาทีอย่างละนาทีนะก็ไม่พอ ใช่ไหมครับซุบฮานัลลอฮ์ว่าไป33อัลฮัมดุลิลลาห์33อัลลอฮฺอักบัรอีก33ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละอีก1แค่นี้นะได้ผลบุญเท่ากับคนรวยทั้งหมดเลยต่อไปนี้รักษานะสุนนะของรอซูลเล็กๆน้อยๆนี่แหละแต่มันมีคุณค่ามีความประเสริฐมากมายทีเดียวนะครับรายงานจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยืนยันเอาไว้ นะครับมีในบันทึกเยอะแยะเลยนะครับบุคอรี muslim นะครับอบีดาวุดอิหม่ามอะห์มัดใครแต่ใครรายงานเอาไว้ มีอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวผมจะทยอยบอกให้พี่น้องเอาไปอ่านเอาไปใช้กันก็แล้วกันนะครับเป็นสิ่งที่ศาสนาสุนนะของรอซูลส่งเสริม